สวัสดีครับผมนายแทนจอมกระโทกนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ
ครับผมบุญธรรมศรีสมานนิติกรชำนาญการครับผม
อ่าหนึ่งคำถามมีคำตอบกับสรพหกวันนี้จะนำเสนอเรื่องพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องการกำหนดอัตราค่าตอบแทนวิธีการระยะเวลาและสถานที่จ่ายค่าตอบแทนในงานที่รับไปทำที่บ้าน ว่ามีหลักเกณฑ์และวิธีการจ่ายอย่างไรบ้างครับ
เรื่องค่าตอบแทนการทำงานผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยกำหนดอยู่ที่มาตรา สิบหก ว่า ให้ผู้ประกอบผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยหรือผู้ว่าจ้างกับผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยกำหนดค่าตอบแทน ให้เป็นไปตามหลักการและวิธีการที่ คณะกรรมการผู้รับงานไปทำที่บ้านกำหนดซึ่งคณะกรรมการผู้รับงานไปทำที่บ้านได้ประกาศ ใช้เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าการกำหนดค่าตอบแทน ให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยโดยให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยถ้าสถานประกอบการมีการ จ้างเช่นไรเวลาส่งมอบงานแล้วไปจ้างงานให้กับผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ยจะต้องได้ไม่น้อยกว่าจะมากกว่าได้แต่ต้องได้ไม่น้อยกว่ากับสถานประกอบการที่ตนทำงานอยู่ตัวนี้ข้อที่หนึ่งของประกาศ อันที่สองก็คือว่า กรณีที่สถานประกอบการไม่มีการจ้างงานเลยเพราะส่งให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านทั้งหมด กรณีเช่นนี้ก็อยู่ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีข้อสุด ที่กำหนดไว้ที่ข้อที่สี่บอกว่าอ้าว ไม่ว่าจะเป็นมีการจ้างแรงงานอยู่ที่ สถานประกอบการก็ดีหรือไม่มีก็ดีจะต้องมีการจ้างไม่น้อยกว่าประกาศ คณะกรรมการค่าแรงขั้นต่ำของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคือตามกฎหมายนั่นเอง คือพูดง่ายๆว่าต้องจ้างไม่น้อยกว่าประกาศค่าแรงค่าจ้างขั้นต่ำทั้งสองเวอร์ชันนี้นี่คือข้อตกลงการจ้างแรงงานเป็นค่าตอบแทนของผู้ว่าจ้าง หรือผู้จ้างงานกับผู้รับงานไปทำที่บ้านครับ
อ่าแล้ววิธีการจ่ายเงินน่ะจ่ายที่ไหนครับ
ในมาตรา สิบเจ็ดเนี่ยได้กำหนดวิธีการจ่ายค่าตอบแทน ให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านบอกว่า ผู้จ้างงานจะต้อง จ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้รับงานไปทำที่บ้าน หลังจากที่ได้ส่งมอบงานแล้ว ไม่ ไม่เกินเจ็ดวัน ฉะนั้นอาจจะตกลงสองวันสามวันสี่ห้าวันก็ได้แต่ไม่เกิน นะไม่เกินเจ็ดวันเพราะถ้าเกินนั้นผิดกฎหมายมาตราสิบเจ็ดของพรบผู้รับงานไปทำที่บ้านนะครับ อีกประการหนึ่งกรณีที่จ่ายจ่ายที่ไหน ก็จ่ายที่สถานประกอบการของผู้รับงานไปทำที่บ้านก็คือสถานที่ทำงานผู้รับงานไปทำที่บ้าน แล้วก็ อาจจะตกลงเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเพื่อความสะดวกแต่ตกลงกันนะครับ ถัดมาครับมาตราสิบเก้าในเรื่องของการห้ามหักค่าตอบแทนการทำงานหลักคือห้ามหักเลยนะห้ามหักไม่หัก นะฮะเพราะเขามีค่าอะไรเงินประกันอยู่แล้วยกเว้นไม่มีเก็บ ก็มีข้องดเว้นเอาไม่หักได้แต่งดเว้นกรณีต่อไปนี้ให้หักได้เช่นข้อที่หนึ่ง หักเพื่อชำระ ภาษี ของผู้รับงานไปทำที่บ้านที่ต้องชำระตอนนี้เป็นหน้าที่ของผู้ ว่าจ้างหรือผู้จ้างงาน อันที่สองคือหักเงินอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ก็มีกฎหมายบัญญัติไว้เยอะแยะนะฮะเช่นอาจจะไปเป็นหนี้ถูกบังคับคดีอันนี้ก็ต้องถูกหักตามกฎหมายเพราะเขาเจอเงินเม็ดเงินนะฮะหรือเป็นเงินที่จะให้ชำระบ้านชำระสหกรณ์แล้วแต่ชำระชมรมตัวนี้เป็นเป็นกฎหมายอื่นที่เปิดช่องไว้ ทั้งนี้ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ทำให้เกิดความเสียหายจงใจประมาทแล้วแต่ทำให้นายจ้างเขาเกิดความเสียหายหรืออีกข้อหนึ่งก็คือว่าส่งงานล่าช้าก็เกิดความเสียหาย กรณีนี้ต้องตกลงกันนะครับเป็นที่ยุติก่อนถึงจะยอมให้หักได้แต่การหักนั้นทั้งสองข้อนี้หักได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่จะจ่ายในแต่ละงวด ตอนนี้เป็นข้อที่กฎหมายบทบัญญัติไว้ว่าให้หักได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับหนึ่งคำถามมีคำตอบให้กับสรพหกวันนี้ก็ พบกันเพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันในเรื่องใหม่ๆต่อไปครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับ
สรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน